ธรรมแท้ก็เลยว่าเฮ็ดหยังก็รู้อันนั้นล่ะ เฮ็ดหยังก็รู้นะเฮ็ดหยังก็ละอันนั้นน่ะฝึกในขณะนั้นนี่ ฝึกในขณะน่ะเข้ามาเป็นองค์สติองค์สมาธิองค์ปัญญาอ่าทำงานรับผิดรับชอบในสิ่งนั้นและก็ถอยเข้ามาเฝ้ามองเบิ่งจิตเจ้าของนี่ ตนเองต้องรับผิดชอบตนเองอันนี้คือวัดปฏิบัติ วัดว่าขาเฮาแขนเฮากว้างเท่าใดยาวเท่าใดคอเฮานี่เฮาสินุ่งเสื้อใส่นี่ถ้าบ่มีปัญญาขึ้นก่อนมันเอาไปโอบไปอ้อมยังบ่ได้ดอกมันยืดมันยุนมันปลดมันปล่อยยังบ่ได้มันทื่อเด้ความหมาย เออเพราะเลยสัมมาทิฏฐิขึ้นก่อนเด้คนเฮานี่บ่มีสัมมาทิฏฐิสิไปโอบไปอ้อมสิไปอาไปรีไปไปอาไปรีไปอาไปล้ออีหยังว่ามันแล้วแหละมันสิอาเกื้ออากูลหยังเขาบ่มีแล้ว อืม กำปั้นทุบดินแหละ เนี่ยมันเลยสร้างสัมมาทิฏฐิขึ้นก่อน สร้างสัมมาทิฏฐิขึ้นก่อน เฮ็ดหยังให้รู้อันนั้นตัวเฮ็ดแต่มันคือเฮาสอนตลอดมีสองภาคแล้วบ่ได้สอนให้ไปหลงอีหยังเด้นี่ สุมตัวว่าเฮาให้สอนให้ไปหลงอีหยัง เป็นหยังมันคือบ่มีความจริงใจ กับเจ้าของบ่มีความจริงใจหยังก็กระทำ เฮ็ดอันอื่นน่ะเป็นงานรองสุมตัวเข้าใจ เออเฮ็ดหยังก็สร้างน่ะเป็นรอง งานหลักก็คือนี่รักษาใจมีสติมีสมาธินี่มีปัญญารักษาใจเจ้าของพี่ เมื่อรักษาได้แล้วก็ถอยเข้ามา ยับออกไปเบิ่งงาน แล้วก็ถอยเข้ามาเฮาก็เว้าให้ฟังอยู่ตลอด เฮาก็สิไปลงหัวปักหัวปั๊มใส่